เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นครับวิ่งทางไกลสบาย ความร้อนนิ่งภาษีก็ไม่ขาดเล่มชุดโอนก็ครบนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทไปขับใช้งานได้เลยครับจ่ายตลาดซื้อข้าวสีสันก็ยังโอเคนะครับยังเงางามอาจจะมีซีดมีด้านบ้างบางจุด ล้อกระทะครับ ภายในสะอาดนะครับสะอาดเกียร์ธรรมดาเข้าครบกระจกไฟฟ้าเบาะไม่ขาดแอร์เย็นฉ่ำๆพิกัดดูรถอยู่อยุธยาท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เครื่องหัวฉีดนะครับเดิมๆตะเข็บซ้ายขวารอยพับอาร์คอยู่ครบไม่มีชนหนัก ภาษีปีหน้านะครับหกเก้า เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ